สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาแก้ปัญหาจอ Android เครื่องนี้นะครับ ปัญหามีอยู่ว่า เวลา เราไปจอดอยู่สถานที่อะไรก็ช่างนะครับ ที่เราต้องดับเครื่องนะครับ แล้วคราวนี้เราเวลาเราดูอะไรอยู่ ปุ๊บเงี้ยเวลาเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ แต่จอ Android มันดับ เราจะมาแก้ปัญหากันยังไง เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดอะไรครับ ก็แค่เปิดตรงหน้าจอมันทิ้งไว้เฉยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ จอดับแล้วก็ติดขึ้นใหม่ แต่ถ้าเราเปิด วิดีโออยู่หรือว่าดูอะไรอยู่ปุ๊บมันก็จะกลับสู่ หน้าหลักแบบนี้โดยที่ เรา ดูไปขาดช่วงไปนะครับ เดี๋ยวเรา จะมาดูวิธีแก้ปัญหากัน นะครับ เดี๋ยว มาดูขั้นตอนเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับโอเคครับ ก่อนที่เรา จะถอด วิธีนี้ต้องถอดนะครับ ต้องถอดชุดนี้ออกมาเลยนะครับ ถอดชุดนี้ออกมาเลย เพื่อเราจะไปทำข้างนอกนะครับ ผมจะไม่ทำในรถ เดี๋ยวผมจะไปทำอธิบายวิธีการต่อสาย อยู่ที่บนโต๊ะนะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือ นี่ครับ สวิตช์ปิดเปิด นะครับ สวิตช์ตัวนี้ผมต่อไว้กับสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วคราวนี้เวลาเราจะทำใหม่นะครับ ผมจะทำใหม่ ผมจะไม่ต่อผ่านสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อกับสายตรงของมันนะครับ เพราะว่า สายจอ Android จะมีอยู่3เส้นนะครับ มีไฟตรงไฟกาวนะครับ แล้วก็ไฟสวิตช์นะครับ ไฟสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ แกะตรงนี้ออกไปทำ ที่โต๊ะทำงานนะครับ จะได้อธิบาย ได้ถูกว่า จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชม วิธีการถอดกันเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ เวลาเราแกะออกมาแล้วอย่า เบนเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะมีสาย ปรับตัวนี้นะครับ อย่าหลุดนะครับหลุดแล้วใส่ยากมาก เคยมีประสบการณ์ ตรงนี้ก็แค่ แกะออกมานะครับ ก็มีจะสายไฟผ้าหมากนะครับ ครับผม เราก็มาเจอกันที่โต๊ะนะครับ โต๊ะอาจจะแคบๆหน่อย มีที่วาง นะครับเราก็ได้แกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ จอ Android ของเรานะครับ ผ้าวาง หน้าจอท่าหน่อย นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำการต่อนะครับเรามารู้จักไอ้ตัวนี้ก่อน นะครับ ไอ้ตัวนี้มัน มีชื่อว่านะครับซูเปอร์คาปานะครับ ตัวนี้ผมได้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ผมใส่กล่องไว้แล้วเดี๋ยว เอามาให้ดู กล่องก็เป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ <laughs> กล่องพลาสติกหุ้ม เจ้าวงจรนี้ไว้หน่อยเผื่อไปโดนคานเหล็กคานอะไรมันอาจจะช็อตได้นะครับก็เป็น MOSFET ครับ balance cell นะครับ ผมก็ได้ ต่อสายนะครับ สายบวก ลบนะครับบวกลบ ไปสองเส้นนะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้ นะครับเห็นนะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะ นำ บรรจุไว้ในกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ จะมีเขี้ยวล็อกนะครับล็อกไว้เลย ก็จะมีสายสองเส้นออกมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เจ้าสายจอ Android นะครับ สายจอ Android ผมก็จะมีการตัดต่อไว้อยู่แล้วนะครับ สายสีแดงๆนี่นะครับ เป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับซึ่งผมได้ทำตัดต่อกับสวิตช์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็ ฝั่งเครื่องนะครับอันนี้ก็ ฝั่งปลั๊กที่จริงเส้นสองเส้นเนี่ยมันต่อกันอยู่อย่างนี้นะครับ ผมตัดออกไปผ่านสวิตช์นะครับ แต่คราวนี้ผมจะไม่ใช้สายเส้นนี้แหละ นะครับ สายที่เราจะต้องต่อนะครับก็จะมี นะครับ เส้นสีดำนะครับเส้นสีดำเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับจะเป็นสายไฟนะครับแล้วก็ มันจะมีไฟตรงมาเลยนะครับเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับ สายสีเหลือง นะครับสายสีเหลืองนะ คราวนี้ สายสวิตช์เส้นนี้ นะครับ เราไม่ใช้แล้ว ผมจะมาต่อ เอาจากไฟตรงนี้นะครับ ไปผ่านสวิตช์ นะครับแล้วก็ค่อยเอามา ใส่สายเดิมมันนะครับจะไม่ใช้สายสวิตช์ กุญแจรถแล้วนะครับผมจะ แยกออกมา วิธีการต่อนะครับก็ ไม่ยากครับ สายสีดำนะครับ ก็เอา super capa ต่อเข้าไปสายสีดำนะครับ สายสีแดงก็ เอาเข้า ไฟตรงนะครับ ไฟตรงของแบตเตอรี่ที่มานะครับ แล้วก็จ้ำออกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปผ่านสวิตช์กุญแจนะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อ ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดระเบียบก่อนแป๊บหนึ่ง พอตัดต่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะบักกลีไว้หน่อยนะครับเพื่อ ไม่ให้มันคลายตัวในระยะยาวนะครับ บัดกรีเสร็จแล้วก็พันผ้าเทปไว้นะครับ ครับวิธีการต่อก็ มีแค่2เส้นนะครับที่เราเอามาออกมาข้างนอกแล้วมาต่อไว้นะครับแล้วก็จะมีเส้นหนึ่ง เอาไว้ต่อไป วนกับสวิตช์นะครับ หลักการก็มีแค่นี้ครับแค่ใช้ super capa นะครับ ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะประมาณ16นะครับ16 ฟารัดนะครับ สั่งมา จาก Lazada นะครับราคาก็อยู่ประมาณไม่ถึง200 บาทนะ100 กว่าบาท นะครับ อันนี้เราก็จะเอา ตัว Android ไปประกอบกลับคืนนะครับ ดูที่ว่าอาการแบบเดิม มันจะหายไปไหม หรือว่าจะเป็นแบบเดิม ก็ถ้าเป็นแบบเดิมก็แสดงว่า ใช้ไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าไม่เป็นก็คือโอเคครับผม ใช้ได้ก็เพื่อนๆก็เอาไปลอง ทำตามดูนะครับถ้าใครมีฝีมือ ทางด้านการรื้อบ้างหรือว่า มีความรู้ในด้านช่างนิดหน่อยก็จะพอเป็นนะครับ หรือ ถ้าใครไม่เป็นนะครับนะไม่เป็นก็ ไม่ไปซื้ออย่างเงี้ย ไปจ้างช่างเขา ติดให้ก็ได้นะครับบอกเอาไปเกาะ สายดำกับสายเหลืองนะครับสายไฟหลักนะครับแล้วก็ทำสวิตช์ผ่าน เอาไฟสายหลักนะครับมาผ่านสวิตช์เข้ามาผ่าน เข้ารีโมทสายรีโมทตัวเดิมมันนะครับคือไฟสวิตช์กุญแจสีแดงนี่นะครับเอาเข้ามา แต่อันนี้ผมลอยไว้เพื่อจะไปผ่านสวิตช์ปิดเปิดในรถนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบดูแล้วก็จะ เทสดูว่า จะสำเร็จหรือไม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีก ในรถนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายสวิตช์แล้ว สายสีเหลืองที่ผมทำไว้นะฮะ สายสีเหลืองต่อสีเหลือง ลองเทสดูก่อนนะครับ เป็นนี้มีไฟด้วยนะครับต้องพันไว้เลย เดี๋ยวไปช็อตกับอะไรเข้าเดี๋ยวจะงานเข้านะครับ ติดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อแล้วครับผมก็จะห้อย ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังอันนี้ผมจะรวบสาย รวบรวมกันไว้ก่อนใช้ เป็นไทยนะครับ รัดไว้ก่อนสักเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้สายมันรุงรัง สายไม่ต้องดึงให้แน่นมากนะครับเอาแค่รวบ สายไว้ไม่ให้มันเกะกะนะครับ ก็จะประกอบเข้าที่จัดสายข้างในให้เรียบร้อยนะครับ ไปโดนไปทับอะไร เสียบ ไฟผ่าหมากนะครับอย่าลืมนะครับอย่าไปใช้ไฟผ่าหมากแล้วจะ ไม่ทำงานนะครับ โอเคครับไฟผ่าหมากทำงาน นะครับ โอเคจัดสายตรงนี้ นะครับ มันก็ เข้าบล็อกของมันอยู่ นะครับ นี่ครับ ก่อนที่ <coughs> เรา จะประกอบเข้าที่นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะลอง เปิดเครื่องดูนะครับ ใช้สวิตช์ เราเปิดสวิตช์ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะลองรัน Android ขึ้นมาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในหน้าปกตินะครับเราก็ ลองเข้า YouTube ดูนะครับ พอสว่างจ้ามากล้องมืดเลย รอรันแป๊บนึงนะครับระบบ เครื่องของผมมันแรมมันน้อยครับเป็นรุ่นแรก แต่ก็ใช้มานานทนครับ <laughs> พอมารันเข้าปกตินะครับเราก็ลองกดเล่นดูสักคลิปนะครับ ก็จะ ช้าหน่อยนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับเดี๋ยวเสียงเข้า พอเสียงเข้ามาไม่เอาไม่ใช่ครับพอเปิดเครื่องนะครับเวลาเครื่องมันเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้สวิตช์กุญแจผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับสวิตช์กุญแจ ผมใช้แบบไฟตรงจากสายเมนอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้ผมจะบิดกุญแจไปสักแป๊บ นี่คือสวิตช์กุญแจ นะครับ พูดถึงว่า เราปิดหมดนะฮะแล้วก็ไม่ดับนะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟตรงแล้วเราทำสวิตช์ผ่าน อันนี้เราจะลองสตาร์ทดูนะครับ ว่า จอ Android เรามันจะดับไหมเวลาเราดับเครื่องอยู่เวลาเราดูทีวีหรือดูอะไรอยู่ในรถอยู่ว่าเวลาเราสตาร์ทรถ ว่าจอ Android จะดับไหมคราวนี้อ่ะเราลองดูครับ อ่ะลองดูที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสตาร์ทแล้วครับ จอไม่ดับนะครับ แจ๋วเลยนะครับ ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีมากนะครับไม่ดับเหมือนครั้งแรกนะครับ มันจะไม่ดับแล้วนะครับ นี่นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากกัน นะครับ ถ้าคิดว่าดี ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ จะได้นำสิ่งดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาบอกเล่ากันแค่นี้ ก็มาทำให้ดู แค่ เป็นแนวทางนะครับอาจจะดูมืดบ้างอะไรบ้างนะครับผมถ่ายทำอยู่คนเดียวครับไฟส่องสว่างก็ไม่ค่อยมี ก็ มาทำให้ดูได้เพียงเท่านี้ครับ มาแบ่งปันความรู้กันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ